ด้วยอะไรก็ตามแหละ มันไม่สอดคล้องกับภาวะจากปัจจุบันแล้วต้องตกลำบาก
อืม
ในภาวะแบบนี้ครับ ถ้าถามครูมองในสังคมปัจจุบัน แล้วอยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ
ๆ ที่จะเข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ครูก็พูดเองว่าบางทีเรื่องพวกนี้มันก็บอกได้ยาก ต้องมีอาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะ
ครูจะมองเรื่องนี้ถ้าผมจับประเด็นได้ก็คือ ความไม่แน่นอนแหละเนาะความนิยมของประชาชนคงกะได้ยาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ต้องมีอาชีพเสริม พัฒนาความสามารถ
ค่ะ
แล้วก็คงต้องเป็นคนมีวินัย
ค่ะ
มีจุดไหนที่อาจารย์อยากเอ่อที่ครูน้องอยากเพิ่มเติมให้กับคนที่จะพยายามอยู่ในวงการที่ยาวนานที่สุดอีกไหมครับ
มี มีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง อย่าผิดศีลธรรมจรรยา
ครับ
สองก็คือถ้าหากว่าเราสามารถมีทำธุรกิจเสริมก็สามารถทำได้มันเหมือนกับว่าสมัยนี้ค่ะ เอ่อเศรษฐกิจแบบนี้นะคะประเทศเราแบบนี้คือเราทำอาชีพเดียวไม่ได้
ครับ อือฮึ
มันจะต้องมีอาชีพเสริมหนึ่ง สอง สามหรืออะไรแบบนี้ยิ่งยิ่งคนที่เอ่อเขาเรียกว่า multi talent นะคะ มันจะยิ่งทำให้มีรายได้เข้ามาหลายทิศทาง
อือฮึ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะให้อยู่ในวงการแบบยั่งยืนยาวนานนะคะ
ครับ
มันควรจะมี เอ่อ รายได้หรืออาชีพเสริมที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง
ครับ
มันจะทำให้เหมือนกับ support ซึ่งกันและกันยกยกตัวอย่างครูอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเล่นละครด้วย เราทำละครด้วย และเราก็เปิดโรงเรียนด้วย ซึ่ง
ครับ
ครูอาจจะแบบ ไม่สามารถไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้ เพราะว่า
ครับ
เราโตมาทางนี้แล้วเราทำอะไรไม่เป็นแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือ
ครับ
และเราเก่งก็คือการถ่ายทอด
อืม
ก็เลยอ๋อเราก็เลยทำธุรกิจนี้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่ง